ก็สวัสดีครับน้องๆวันนี้นะครับอยู่กับพี่สนสนุกเช่นเคยวันนี้เรามากับ Blox Fruits Roblox เช่นเคยแน่นอนนะครับเฮ้ยวันนี้ฉันมีผลมาใหม่เว้ยนั่นคือผลพระแน่นอนพระพุทโธนโมไทยฮะนี่ผลพระแบบถาวรด้วยนะครับซื้อมาใหม่เลยแล้วก็ดาบโยรุอย่างเท่เป็นไงฮัลโหล มีดาบโยรุด้วยเติมมา เวลเจ็ดร้อยนี่เติมแล้ว โอเคนะครับวันนี้เราจะไปทำอะไรกันนะโซละ
เราจะมาลงดันผลพระแล้วก็ทำโยรุ วี สอง ด้วย
แน่นอนจะไปโชว์เท่อีกแล้วโอเคไปกันเลยนะฮะ let's go เดี๋ยวไม่เสียเวลามาแล้วนะฮะนี่โอ้โหซื้อเรือมาด้วยพร้อมป่ะชิดก่อนถอยหลังให้มันชิดนี่เลยถอยหลังให้ตูดมันชิดเลย
อืม
พร้อมยัง
พร้อม
สามสองไปแล้ว เรียบร้อยไปแล้ว
โกงนี่หว่า
อ่าจอดให้อ่าจอดแล้วเนี่ยจอดแล้วเนี่ยอันนี้นี่อันนี้ไปดิไปดิไปดิ
บ๊ายบาย
จอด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 แล้วอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดิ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 เฮ้ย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 
หน้าหน้าโชว์
ปาดหน้าปาดหน้าไปดิไปดิไปดิปาดหน้า
ดูอือ อืออืออือ
จึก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 เฮ้
อือโอ้ย
ยมีวนด้วย
ไปช้างแล้วเนี่ย
เจ็ดร้อยเติมไปพันหนึ่งแล้ว โอเคไป
อืม
ว่า นี่คืออะไรเนี่ย
มา
ยูฮู
เราจะมาซื้อหมัดแป๊บหนึ่ง นี่อยู่ตรงนี้ นี่
ซื้อตรงไหนวะเนี่ย
ซื้อได้หรือไม่
ไหนไปทางไหน
นี่อยู่นี่
โอ้โห นี่ นี่หน้าทำไมหน้าเป็นอย่างนี้เนี่ยฮัลโหล ทำไมหน้าเป็นอย่างนี้ นะคุยกับมันคุยกับมัน
มันเป็นปีศาจละมั้ง
นะพูดคุยเสร็จแล้วไงต่อครับเรียนรู้ใช่ไหม โอเคพร้อมแล้วมันหักเงินไปยังวะมันหักเงินไปแล้วเหรอ โอ้ได้แล้วนี่
อืมใช่ นี่ นี่เล่นคาราเต้ดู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 
แค่นี้
ตามเลย พี่แค่นี้
ฮะ
แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละเท่าไหร่เนี่ยห้าแสนเลยเหรอ
เจ็ดเจ็ดแสนห้าหมื่นมั้งจะไม่ได้แล้วว่ะ
โอ้ อ่าช่างมันช่างมันไปเถอะเออน่าจะประมาณเจ็ดแสนห้าหมื่นไหนลองใช้ดูซิแรงเปล่าจุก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 ไม่เห็นแรงขึ้นเลยโอ้โห
อุ้ยแรงนะ
เออชึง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 
แรงกว่าหมัดเก่าอีก
ชึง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 โอเคก็ดีขึ้น ไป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  เจอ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 วนวนเจอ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 เฮ้ยมันไล่ฆ่าพวกเราดีกว่าโอ้มันเก่งกับเด็กนี่หว่าพอเห็นเราเด็กหน่อยเอาใหญ่เลยได้เดี๋ยวรอก่อนรอฉันเทพก่อนวันนี้ฉันยังไม่เทพ
เออ
นะโอเคไปเร็วตรงไหน โอเคไปเร็ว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  ไปตรงไหน ตรงนู้นเลยเหรอแต่ถามได้ก่อนถ้าสมมติเราไปไปไปลงดัน เราไปลงดันนี่ก็คือรอบเดียวพอจบเลยเรียบร้อยไป
อืม
ใช่ไหม แล้วก็ไอเนี่ย
ใช่ลงรอบเดียวก็พอละอืม
แล้วดาบอ่ะดาบกับหมัดก็ไปทำ วี สอง รอบเดียวกันเลยได้เลยใช่ปะพร้อมกัน
หมัดมันใช้เงินเยอะอ่ะมันใช้เวลาอยู่
ใช้เวลาอะไรอีกอะ
หมัดมันราคาเท่าไหร่ไม่รู้จะไม่ได้แล้วอ่ะน่าจะหลักล้านอ่ะถ้าจะทำ
ไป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 ค่อยว่ากัน
รีบไปเถอะ
มา โอเคไปกันต่อเลยเสียเวลาแล้วเฮ้ยไป let's go วู้
อื
ฮู้
ม
ชื่อดึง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 ชึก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 จ้าจ้าจ้า หมัดอะไรก็ไม่รู้ โซลาร์พาซื้อหมัดอะไรก็ไม่รู้อ่ะพวกเรานี่
โอ๊ย จะใช้ไปเหอะหน้าแม่
หมัดกากากเอามาพาหลอกไอ้อ้วนซื้ออะจึกอะจึกอะจึงไอ้ดาบมันสวยดีนะตอนยังไม่ทำอะไรเนี่ยพูดถึงอะหมายถึงมันเท่ดีมีไว้ข้างหลังอะมีไว้ใส่สวยเฉยๆนะ <laughs> ถึงแล้วนี่ โอเค
อืม
มาลงดันที่เดิม ลงดันอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย no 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 โอ้ไปให้มันถึงหน่อยเถอะ ว้าย
แค่นี้เองอาเซฟ
save ก่อนเนาะเออลืมเลย
อืม
save save save
ชื่อ
หวัดดี ไปเชิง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 ลงดันอีกแล้ว เฮ้ย
แดง น้ำเงินเขียวน้ำเงิน
มันก็ถูกกันนี่ ไป จุกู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  ไอแว่นนี่ไอแว่นโดบิตะปะเนี่ยฮะ ฮะนี่มันโดบิตะหรือเปล่าโดบิตะว่าไงเฮ้ยผมไม่ใช่โดบิตะเฮ้ยคนละเรื่องแล้วนี่มันวันพีซไม่ใช่โดเรมอน
อะไร
Let's go โอเคพร้อมยัง
อ่ะพร้อม อ่ะนะ สาม สองหนึ่งตูด ไป
เฮ้ยเหนื่อยจังเลย เหนื่อย เหนื่อยพูดฮัลโหล
ดู
เหนื่อยพูดจัง
ดูท
วนวนเล่นวนเรือเล่นจะกยมาสงสารโซล่าช่วยโซล่าหน่อยแล้วกันเอาดาวออกมาหน่อยอ้วนอาจารย์จ้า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 โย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 
ำดู
มาโอเค ชื่อไหน
นี่นี่นี่
นี่นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะมาเลย
อุ้ยใช้เป็นท้ายด้วยแปลงร่างเร็วแปลงร่างอุ้ย
ชึบแปลงร่างนี่อ่ะ
อุ้ย
แล้วก็ใช้ดาบชึกชึกชึก
ดูกันนะดูดูผี
ชึก จ้า ไอ้อ้วน ไอ้ไงล่ะรู้จักไอ้อ้วนเปล่าไอ้อ้วนจะตายป่ะ
อืม
ลบมันลบมันเดี๋ยวอ้วนตาย
หาเรื่อง
อ้วนมาแล้วยูฮู อ้วนอ้วนบวชเป็นพระเลยล่ะนะโมพุทโธทายะ ไอ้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 จัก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 นี่พระเลยเหลืองมาเลยเหลืองหอยเลยนะโมพุทโธทายะโอเคมาแล้วอ้วนมาแล้วเจ๊ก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 
อู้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  อู้ อู้ โอ้ย อย่าอย่าเลยอ้วนอย่า
เจ๊ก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 มาแล้ว เจ๊ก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  โอเคนะโมพุทโธทายะเป็นกำลังใจให้แล้วกันนี่เจ๊ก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 
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ขอบุญหน่อยค่ะ
โอเค
อืม
แน่นอนรับไปเลยนะฮะ โอเค ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง
อืม
เอวะเมวะอิโตเทนังเปตานังอุปกปติ ชิตังวชิตังตุมวังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนานาโสยถามณิโชติระโสยถา ให้พอแล้ว
นี่มันพอกวดน้ำหรือเปล่า
ตายอะโหล โซล่า โอ้โหให้พรปุ๊บตายปั๊บเลยโอ้โซล่าเฮ้ยตัวเล็กได้แล้วแหม
อะไร
ตัวเล็กได้แล้วมาโอเคเราจบแล้วนะครับแล้วก็ลงใหม่แม่งเลยแล้วก็พูดใหม่แน่นอนโอเคเรียบร้อย เราวิอาจารย์
โอ้โห
ทำไมตัวทำไมตัวเป็นสีเหลืองเงี้ยตัวเป็นสีเหลืองงี้หรืออะไรอะ
ฮ่านี่ก็เป็นนี่
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย พระอะไรเนี่ย พระจีนใช่ไหม
มียันด้วย
น่าจะเป็นพระจีนหรือพระญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะใช่แหละเนาะโอเคนะฮะ ได้แล้วเสร็จแล้วต่อไปไปดาบดาบโยรุดาบโยรุไปไป
อืม
ไปดาบกันต่อเลยครับผมพวกเรา เฮ้ยรอด้วยดิ โอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยให้มันเท่ากันก่อนฮัลโหล
ไม่
อย่ากระดง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะแกแกแกนี่นี่
เฮ้ยเบียดนี่ไงล่ะเบียดนี่ไงล่ะโอ้ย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 มีความด้วยตายปะเนี่ย
นี่ เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยตายปะเนี่ยเฮ้ยเรือเรือรอฉันหน่อย ไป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  มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวทางนี้ฮะ
มาใช่คือไปเลยบนนี้
ที่เราไปไหนก่อนนะ
ทำโยรุ
โยลูกกุ๊กใกล้อีกแล้วไป
โยรุวีสองลืมไปแล้วทำไงอ่ะทำดีๆอืม
กลับไปโลกหนึ่งแล้ว
มันลูกหนึ่ง ใช่
ใช่ หัวจอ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 กลับมาแล้วโลกหนึ่งก็เจอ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 หิวสมบัติโอเคไหนโซล่าอยู่ไหน มายัง
มา
โอ้
มา
ยเครื่องโคตรกากเลยอ่ะโอ้อะไรอ่ะโอ้ เครื่องกากมากเครื่องแรงเขามากันเลย เร็วๆไปทางไหน
เป็นไรไม่สนใจหรอกมานี่เฮ้ย นี่เราข้ามกันแค่ฝั่งตรงข้ามเองละเขียนลืมเขียนไอ้นี่เดี๋ยวไปก็ได้ไหม
เอ อไม่เป็นไร ไปด้วยกันเลย โอเคไปเลย นี่
เอ้ยนี่มาไง
เอ้ยนี่คือเบคอนอะไรไปฟันมันเลยฮัลโหล
เอ้ย
ฟันได้ปะ
อืม
เฮ้ยใกล้ๆฉันฟันนะเว้ยเฮ้ยไอ้เบคอน ทะลึ่งเหรอฮะฮะฮะ
โอ๊ย
ฮะ
เจ็บจังเลย
ฮะ อายุอะไรไปไปอุ้ย เก่งกับเด็กเก่งกับเด็ก เบคอนบอกอะไรไม่ต้องมาอะไรหรอกฉันไม่รู้จักแกอ้าเด้เบงงอนเบงเบงนี่เบงเบงโชว์เด็ก
โอ้ย เออหาแล้วเด็ก
เบงโชว์เด็กผู้เล่นผู้เล่นไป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  นี่มันทำมันเบ่งทำมันเบ่งเออมันเหมือนเขาโหดกว่าเราอีกไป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 
มาเหอะ ผมแรกเลย
เบ่งเบ่งเบ่งอ๋อเขาเรียกเขาเรียกอย่างนี้เขาเรียกว่าเบ่งใช่ป่ะ เบ่งกับเด็กอย่างนี้เหรอ
เบ่งเกิม
เขาเรียกว่าเบ่งกับเด็กใช่ป่ะโซล่าคำบอยโอ้นี่
คุยกับคนนี้คุณลุง
วีอ่าโอเคกดแล้ว
เอา กดกดให้หมดเลยเอาเลยเอากดหมดเลย
กดแล้วแม้ว่า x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  โอเค let's go โอเคแล้วมันก็ทำท่าร้องไห้โอแอแล้วไงต่อ
โอเคตามมา
ตามไปไหนอะโอเคไป
มาทางนี้ เอิมเรืออยู่ไหนโอเคเจอเรือแล้วอ่าโอเคเซตูม
ไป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 เรือลำเดียวกันละขี้เกียจแข่งแล้วไปเลยเฮ
ยืน
เฮ้ว่าดูท่ายืนด้วยนี่ยืนตรงเรือใบแน่นอนเฮ้ยใบเรือไม่ใช่เรือใบ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรือเรือ นี่อุ้ย
ใบเรือ
นี่ว่า
ไปไปไปนี่เราไปไหนเนี่ย
เราจะไปรับ quest ละมั้ง
ต้อง
ก่อนน้ำแข็ง
ต้องทำ quest เหรอ
ใช่
ทำนานไหมเนี่ย
น่าจะ ไม่นานมั้ง
วู้ฮู้วู้ฮู้ ไปไง ไปแล้วไก่สีเหลืองเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แอร์อยู่ไหนวะนี่ไงบ้านโนบิตะไม่ใช่ละอืม
คุยกับมันเหรอ แล้วอะไร
ใช่แล้วก็กด
ใช่แน่ใจฮะ
กดอันสอง
อันสองเหลือแรก
อันสอง
โอเคกดไปเรื่อยๆเสร็จแล้วแล้วไงต่อ
ไม่รู้ใช่เปล่า
ไปเร็วเร็วเร็วชึ่ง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 
เจอแล้วเจอแล้ว เออ หลบ
คืออะไร
จะพังประตูพังได้ไหม
นี่เหรอ
เนี่ยตรงเนี้ยประตู พังประตู
เนี่ยนะ
อันหนึ่งอันหนึ่งหลบ ยา
ได้ยัง
มันพังยากมันยิงจังวะไม่ได้แล้ว
เฮ้ยไกลแล้วนะมันยุบเข้าไปแล้วประตูอะ
นี่
โอเค
กดได้ไหม
กดกดว่าอะไร
สำหรับนายอ่า
อ่าน L O L
ใช่แล้วก็ L L
แล้วไงต่อ
ตามมา
ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ย
จะตายเอาด้วย
หลบหน่อยหลบหน่อย
จะตายแล้วอ่ะ
โอ้ยหลบหน่อย ก็หลบหน่อยสิ
ตายก็บอกว่าตายทำไมไม่มาแบบนี้ก่อนนะ
โอ้ไปหาทางนี้ก่อน
แล้วเกิดไหนเนี่ยโอเค
เกิดไหน
เกิดกดกอหิมะเหมือนเดิม
ดีมา
นี่เราเสร็จแล้วเหรอเนี่ย ไป
ยังไม่เสร็จเราต้องไปจดหมายจดหมาย
นี่คือโยรุสองมันมันดูงงๆหรือว่ามั่วๆ
ไม่ได้งงเลยเลย
มั่ว
จำได้แค่นี้แหละ
ฮะ
มัวเอา
มั่วมั่วเอา
ใช่เราที่จำได้เท่านั้น
เอ้ย
จำได้ว่าเราต้องเก็บจดหมายแล้วก็ส่ง quest แล้วก็จะได้โยรูมา
แล้วก็ย้ำแน่นอนว่าบังออนส่งจดหมายถึงพี่ชาย ตายตายจดหมายผิดซอง เกาะน้ำตกสวรรค์
คือ
เนี่ย อันนี้เขาเรียกเกาะน้ำตกสวรรค์มันแหละ
มั้งมาเหอะ
ไปไปเร็วเร็วเร็ว โอ้โหแล้วปีนขึ้นไปอย่างนี้นะ
หนึ่งพังประตูไปปึ๊บเออเข้าไป อ่านจดหมาย
จดหมาย
สวัสดีที่รักหยอกหยอกอ่ะ
อ่าอ่านแล้ว L O L
อ่ะ
โอเคชาร์ปสองเรียบร้อยไปไหนต่อ
อ่ะ เข้าไปก่อเอิมเดี๋ยวเราพังประตูนะ มา
ไหน
ลงไปข้างล่าง ลาก่อนนะทุกคนอือ
ลงไปเถอะ ลงมาตรงเรือพอดีเลยชึบไป
อืม
เกาะสมุยชมอย
เอามา เออมันอยู่ตรงไหนนะเอาตรงนี้
นี่นี่
นี่เข้ามาเลย
เจอเจอเจอเฮ้ยชึบ
อุ้ย อุ้ยนี่มันเขาวงกตนี่หว่า
ยังไงต่อ
คือ คือเราต้องเอาดาบมาพังประตู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเลย พัง หาทางเร็วทางนี้ไม่ได้มาทางนี้หรือเปล่าตามมา เนี่ยนะอุ้ย อุ้ย
อ๋อเราช่วยกันฟันได้นี่วะไป
หาหาจดหมายเร็วเอา
นี่ไงเจอแล้วว่าอื่นๆคืออะไรเนี่ยเจอแล้ว
จดหมายอยู่ไหนจ๊ะ ไม่ใช่อันนี้แหละ
อ่าน
แบบ งานบลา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 
L O L ชาร์ปสามเรียบร้อย
เอาแล้วก็ออก
นี่
อืม
เป็นพันธมิตรก่อนไหม โซล่าจาจายอมรับไป ไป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 
ไม่ใช่แล้ว
โซล่าจาจาใช่ไหม ไหนดูดิชื่อโซล่าเลยนะจาจาเหรอ
ลาจ้าจ้า
นี่ จาจา
ก็ตั้งมามั่วๆ
เร็วๆเฮ้ย
มีคนใช้ชื่อแล้วก็ตั้งมั่วไปเลย
เดี๋ยวตอนแรกจะตั้ง
เลย
ตั้งโซล่าจังๆกลายเป็นจาจาอยา
ไม่ใช่ไม่ใช่
อยาอยา
ตอนนั้นหนูยังอยู่ปหนึ่งอยู่เลยหนูให้แม่ตังค์
ไป เฮ้ยวิหล่นแล้วไปเร็ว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 มาปอหนึ่งปอหนึ่งอะไรฮัลโหลอายเขาหมดโอ้
โอ้ โห
ไป โล ปอหนึ่งเฉยเลย นี่ตอนนี้เราไปไหนต่ออ่านจดหมายอีกปะเนี่ย
เราจะไปส่งเค้กละมั้ง
อ่าจดหมายต้องลาพอไปส่ง quest ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแป๊วใกล้เลยนะงานใกล้เลย งานก่อยไปเนี่ย
ก็มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้ไหม
เฮ้ยขโมยสกีสมบัติฉันเฉยเลยอ่ะ
คุยได้ไหม
ไหนคุยกับใครไอ้แดงเหรอ
คุยกับไอเนี่ย ได้ไหม
ไอ้ชึบโอเอชึบปึ๊บคุยเสร็จแล้วไงต่อ
ลองกดแซดดี เอ้ยนี่ไง skill เปลี่ยนไปแล้วนี่ไงเราทำ วี สองเสร็จแล้ว
แล้วไงต่อแค่นี้
<laughs> แค่นี้แหละ
อ่าอะไรฮัลโหลแค่นี้
ง่ายมันจะง่ายต่อการ
เนี่ยนะ
ฆ่านี่
เนี่ยเหรอ ลองเธอ วี สองวันไหนดูดิ
นี่สองนี่ไปทำให้มันดำมา
อ่ะดิ
นี่ เนี่ย skill มันจะเป็นแบบเนี้ย
อ่ะปุ๊บปุ๊บ
อ้วนแดงรออยู่
โอ้ยอ้าวทำไมเด้งเด้ง
มันวีมันวีสองหรือยังวะไหนลองใหม่ดิ น่าจะละมั้งกดตัวเจได้ไหม
เฮ้ยมัวหรือเปล่าโซล่า
เจ นี่ไม่มั่วหรอกกดตัวเจ เปิดฮาคิ
เราจะรู้ได้ไงว่าเป็น วี สอง อ่ะ
ดู skill มันจะแบบสวยอย่างเงี้ย
เฮ้ยเหมือนกันนี่ เหมือนกันอยู่นะ อ่ะเปิดทางกีฬามาลองดู
เฮ้ย อุ้ยเท่ อืม
เหมือนกันไหม
โคตรเท่เลยเหมือนอยู่
เท่ยังไงเนี่ยแค่นี้ฮัลโหล แค่นี้ฮัลโหล วีสองฮัลโหล ส่วนใหญ่ดาบนี่ทำมาสีทำแค่แอคเฉยๆเหรอ แล้วรอบหน้าจะมาทำอะไรเนี่ย ทำดาบโยรู้ให้เป็นไอ้นี่ สีดำเหรอ
เออใช่ลืมเลยอุ้ย
มันจะเป็นสีดำไงอ่ะมันจะเป็นสีดำแบบไหนดำหมดเลยเหรอ
ใช่เนี่ยดูเนี่ยมันจะเป็นเนี่ยมันจะไม่ใช่แสงสีเขียวแต่มันเป็นแสงสีขาว
แค่นี้เหรอ แล้วสี
อุ้ยแต่ทำยากทำเย็นมากเลยนะกว่าจะทำได้
แล้วสีเขียวงี้ก็ไม่ดีเหรอ
เขียวมันก็เท่อยู่แล้วแล้วแต่คนชอบอะแต่คนส่วนมากเขาจะมองยูรุขาวดำเท่อะไรอย่างนี้
แค่นี้
ไม่รู้ใช่เปล่านะ โอ้โห
อายพวกอีกพูดมั่วไปเรื่อยเลยโซล่าฮะ
มองไปเรื่องแค่นี้แหละ นะเอาตามโซเชียลเขาพูดมา
เดี๋ยวเหมือนผลนะผลเลยนะผลผลประตูเหรอ <laughs> ผลประตูฮะ
เอ้ย
ผลประตูปะเนี่ย
มันมองผิดอะ มันมองผิดอะลืมลืมชื่อคน
ไอ้ยาวแบบผลประตูไม่เอานะ
อืมอายมากเลยพี่ครับมันไม่ใช่ผลประตูครับมันคือผลบารีอ่ะ
เฮ้ยมาเรียเฉย
อืม อืม
<laughs> มาโอเค ก็นะครับน้องๆเดี๋ยวคลิปหน้านะครับพวกเราจะมาทำอะไรนะคลิปหน้านะฮะ มาเปลี่ยนสีดาบ
ทำเยอะขาวดำไง
โอเค รอบหน้าจะมาทำโยรุขาวดำกันนะครับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน Blox Fruits อี พี นะฮะเราจะไปทำอะไรกันต่อมีเรื่องสนุกอีกเยอะเลยแน่นอนนะฮะ เวลเจ็ดร้อยเติมไปเป็นพันแล้วฮัลโหล โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า
จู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 
จื้อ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 